ฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้จังเลย โอ้ติง เธอเป็นมือ มันทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้ว ฉันสามารถแกล้งเป็นว่านี่คือมือจริงๆของฉัน และทำอะไรสักอย่างเพื่อให้แนนซี่กลัว ฉันต้องการเครื่องมือ ฉันต้องหาให้เจอมันอยู่ไหนนะอยู่นี่เอง ใช่แล้วมาดูกัน ไปแกล้งเธอกันเลย ไปกัน นี่คือของตกแต่งวันฮาโลวีนของฉัน อืม แต่จะทำยังไงกับมันดีนะ งั้นมาเริ่มจากเจ้าฟักทองกัน ฉันจะวางไว้ตรงนี้ ติดโบสีชมพูน่ารักน่ารักด้วย และนี่คือแมงมุมของฉันที่เตียง และจากนั้นเรามีป้าย แต่จะแขวนไว้ตรงไหนดีนะ คิดสิ โอ้ใช่ ตรงนี้ละเหมาะมากเลย แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ตอกมันเข้ากับผนังอะ ให้ตายเธอจะแขวนยังไงดี โอ้แอนมาพอดี แอนช่วยฉันหน่อยสิ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องการความช่วยเหลือน้องสาว เอาเครื่องมือมาด้วยละ เดี๋ยวทุกอย่างฉันจัดการเอง เอาป้ายมาให้ฉันสิ เยี่ยมมาก โอ้อะไรกันเนี่ยรู้สึกคันจมูกอะฮัชชู โอ้แนนซี่ ฉันไม่รู้ที่มือด้วย
Oh my god.
โอ้ยแม่จ๋ารู้สึกไม่ดีอะ